โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าความดีนั้นคงทนตลอดไป
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูมาสายนะคะ มาเกินเจ็ดโมงครึ่ง
อ่ะขอสวัสดีนักเรียนบ้านปล้องใต้ทุกคนนะครับนะข้อตกลงของทางโรงเรียนก็คือแนวปฏิบัตินักเรียนรุ่นพี่ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีแก่นักเรียนรุ่นน้อง นักเรียนรุ่นน้องต้องเคารพนักเรียนรุ่นพี่ นักเรียนทุกคนต้องทำงานตามฐาน ห้ามก่อเหตุทะเลาะวิวาทห้ามลักขโมย ห้ามพูดคำหยาบ ห้ามเสพสารเสพติดทุกชนิด
สวัสดีนะคะนักเรียนนะคะ วันนี้เราจะมีการทดสอบก่อนเรียนนะคะ ให้นักเรียนทำข้อสอบก่อนเรียนนะคะ เรื่องเศษส่วนนะคะ เป็นเวลาสิบนาทีนะคะ ลงมือทำได้ค่ะนักเรียนนะคะ จากที่การทดสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการบวกลบเศษส่วนนะคะที่คุณครูอธิบายให้นักเรียนฟังเรียบร้อยนะคะ นักเรียนลงมือทำแบบฝึกหัด สองจุดสี่ นะคะทำตามที่เราเรียนไปนะคะนักเรียนปรึกษากันได้นะคะ แต่ห้ามลอกกันมาส่งครูนะคะ เดี๋ยวคุณครูไปธุระข้างนอกนะคะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ
เนี่ยพวกเธอ ดูนายแสตมป์สิ เพื่อนเพื่อนเค้าตั้งใจกันทำงาน แต่นายแสตมป์มัวแต่ทำอะไรไม่รู้อยู่
ใช่ ตอนที่ทำข้อสอบเขาก็โกงข้อสอบด้วยแหละ
จริงเหรอ
จริง
ขออนุญาตเข้าห้องค่ะ
เชิญค่ะ มีอะไรหรือเปล่าลูก
คุณครูคะ แสตมป์ชอบมาโรงเรียนสายเพราะว่าไม่อยากทำงานตามฐาน แล้วก็มาเข้าแถวสายเพราะว่าไม่อยากร่วมกิจกรรมค่ะ
และยังทุจริตการสอบด้วยค่ะ
เดี๋ยวคุณครูจะช่วยเตือนเพื่อนนะคะแล้วพวกเราช่วยกันปรับพฤติกรรมให้เพื่อนนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะนั่งลงค่ะลูก สำหรับวันนี้นะคะครูก็จะมีเรื่องนะคะที่จะมาพูดคุยกับนักเรียนนะคะในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะคะครูอยากรู้ว่าในโรงเรียนของเราอะอะไรบ้างที่นักเรียนคิดว่าเป็นการทุจริตบ้างคะ
การโกงข้อสอบ
อ่าการโกงข้อสอบนะคะมีอะไรไหมคะ อ่าผมก่อนนะ อ่าเห็นขยะแล้วไม่ยอมเก็บผมแล้วลูก มาโรงเรียนสายมีอะไรคะ ไม่ช่วยเพื่อนทำงานตามฐานมีอะไรอีกคะ มีไหม เออนะคะสิ่งทุกทุกสิ่งที่นักเรียนกล่าวมาเนี่ยจะมันจะเป็นสิ่งที่เราเห็นแก่ตัวใช่ไหมคะเห็นแก่ตัวเห็นประโยชน์ของตัวเองเป็นหลักแล้วก็ทำให้เสียประโยชน์ของส่วนรวมนะคะแล้วในชีวิตจริงๆของนักเรียนเนี่ยนะคะในการมาโรงเรียนเนี่ยมีใครที่เคยทุจริตบ้างยกมือขึ้น อ๋อมีเยอะนะคะนะคะดีนะคะที่นักเรียนรู้ว่าสิ่งที่นักเรียนทำทุจริตหรือไม่ทุจริตผมผมมีอะไรบ้างครับที่ผมเคยทุจริตมาเล่าครูฟังหน่อยสิ มาโรงเรียนสายมีอะไรอีก ไม่เก็บขยะมีอะไรคะ ไม่ช่วยทำงานฐานมีอะไรคะ โกงข้อสอบนะคะโกงยังไงคะ ดูแม่สุคูณคนอื่นมีไหมคะโกงข้อสอบมีไหมคะ ไม่มีอ่าไม่ช่วยทำงานฐานมีไหม มีเป็นบางครั้งใช่ไหมอ่าดังนั้นนะคะพฤติกรรมเหล่านี้เป็นพฤติกรรมที่ส่งเสริมการทุจริตตั้งแต่เด็กขึ้นไปใช่ไหมคะเราก็จะไม่ทำอีกแล้วนะคะเราจะมาช่วยกันทำให้โรงเรียนของเรามีแต่ความโปร่งใสนะคะมีแต่ความสุจริตนะคะสัญญากับครูนะครับว่าผมจะไม่ทำแล้วและทุกคนในห้องนี้ก็จะไม่ทำแล้วใช่ไหมคะอะไรที่เป็นการทุจริตจะไม่ทำนะคะแล้วเราช่วยกัน เราเป็นผู้นำนะคะในการที่จะสุจริตแล้วสร้างโรงเรียนนี้ให้เป็นโรงเรียนที่มีความอะไรคะ สุจริตนะคะอ่ะครูก็มีเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สามหกจุดสี่เอ๊ะระยะหลังมานี้มาแต่เช้าทุกวันเลยเนาะ
โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าความดีนั้นคงทนตลอดไป
คุณครูค่ะขออนุญาตเข้าห้องน้ำค่ะ
เชิญค่ะลูก นิชาปลายน้ำคะ ช่วงนี้สแตมเป็นยังไงบ้างคะ
มาโรงเรียนเช้าขึ้นค่ะ และก็ไม่ทุจริตในการสอบด้วยค่ะ
แล้วก็ช่วยเพื่อน ๆ ทำงานตามฐาน เห็นขยะก็เก็บค่ะ